สวัสดีครับ คนบ้าปลูกต้นไม้นะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับ มาชม สวนหวายนะครับ ปลูกหวายขายหน่อนะครับ อันนี้เป็น หวายน้ำขาวภูพานนะครับอืมนี่แหละ อายุก็ปีนี้เข้าปีที่สามแล้วนะครับ ก็ได้ ตัดได้ตัดไปบ้างแล้วนะครับ อันนี้ปลูกหวาย ขายหน่อนะครับ นี่ก็พ่อได้มาไอ้ นะครับ ต้นที่มันตุยไปนะครับ เอามาปลูกเสริมลงไปนะครับ นี่ดูก้าหวายกัน อันนี้หวายก็เพาะเองนะครับ เพาะเอง นะครับ ระหว่างต้นที่มันตุยไป มันไม่ตุยนะครับ อันนี้มันตัดออกไปครับ มันก็จะแตกขึ้นมาอยู่ นี่ครับ วิธีปลูกหวายนะครับ ก็อายุนะครับ ก็ประมาณสามปีนะครับ ถ้าดูแลดีก็สองปีนะครับ ก็สามารถได้ตัดได้ตัดหน่อขาย นะครับ ก็ความกว้างความยาวนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ เมตร นะครับ ความประมาณเมตรห้าสิบได้นะ ความกว้างมันก็แล้วแต่คนดูแลได้นะครับ เราก็สามารถที่จะปลูกถี่ได้นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมแปลนกล้องให้ดูกัน อ่าห้าไร่นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งหมื่นสองพันต้นนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันต้น ไม้น้ำขาวภูพานนะครับ ใครสนใจนะครับ อยากนะครับ จะได้ หวายนะครับ ไปปลูกไม่ว่าจะเป็นต้นกล้านะครับ หรือว่า หวายแบบปอกอ่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง เบอร์โทรนะครับ เพื่อนๆลงในใต้คลิปไว้ให้นะครับ อ่านะครับ อันนี้ก็ปลูกเป็น น้อยหนาด้วยนะครับเพื่อน ปลูกน้อยหนาในแซมลงไปในระหว่าง ช่อง กลางของที่เป็นสวนหวายนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเนาะ นะครับ ลงไปจนติดน้ำเลยนะครับ ห้าไร่นะครับสวนนี้โน่นน้ำ ต้นโน้นนะ นี่ครับ ก็ ดูแล แค่ วัชพืชนะครับ ก็สามารถที่จะ ทำให้หวายครับ เติบโตได้นะครับ ตอนนี้มัน มันหวางไปเยอะเหมือนกันนะแถวนี้เพราะว่า ฤดูแล้งนะครับ ผมไม่ได้รดน้ำมันเนาะ ไม่ได้รดน้ำมันก็ปล่อยแบบธรรมชาติไปนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างที่จะ หวางอยู่เยอะนะครับ ก็เลยอันนี้ครับเอาต้นน้อยหนามาปลูก นะครับ น้อยหนาก็เพิ่งจะ พ้น เก็บลูกมันไปหมดแล้วนะครับ น้อยหนา เนี่ยผมจะพามาดู มะละกอนะครับ มะละกอ โอ้โห มันสุกคาต้นนะครับเพื่อน อืมอืม เดี๋ยวจะเอาไปให้ไก่ นี่มันมีอีกลูกลูกอยู่ข้างบน โอ้นี่เลยสุกแล้ว อืม นี่ แล้วก็แขกนวลนะครับ นี่ อืม โอ้โหน่าจะหวานเลยนะครับเพื่อนๆเออ สวยๆสวยงามเลย นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆสวนหวายนะครับใครอยากจะ อ่า สั่งสั่งสั่งได้นะครับนี่เป็นหวายน้ำขาวภูพานนะครับ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ไปให้ไก่ก่อนดีกว่า มะละกอ โอ้ มันเพิ่ง สุกนะครับ นี่ ครับผม นี่ครับสวนหวาย เดี๋ยวพาไปดูตรงที่พ่อแก เอาเอาหวายมา ไอ ชำลงไปอีกนะครับตัวนี้คือตรงที่มันตุยไปนะครับเอามาปลูกลงปลูกลงทุกปีนะครับ ด้านล่าง นะครับอันนี้มันเป็นพื้นที่ที่เป็นเป็นเขาเนาะ เดินขึ้นไปดูพ่อแกนั่นก่อน อืมชำแกเอาหวายลงมาปลูกทับลงไปอีก พิกัดนะครับก็อยู่ที่ภูพานสกลนครนะครับเพื่อนๆอย่างเช่นตัวนี้นะครับ อ่า ปลูกต้นเดียวนะครับนี่จากที่เราปลูกลงต้นเดียวพอเราตัดไปอ่าอันนี้ได้ตัดสองสองสองอันแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ นี่รอยตัดไปสองหน่อไปแล้วนะครับ แล้วมันก็จะมีตัวหน่อลูกนะครับเพื่อนๆที่มันแตกออกมานะ นี่แตกออกมาแบบค่อนข้างหลาย หลายหลายหน่อเลยนะครับก็สามารถที่จะตัดได้ทั้งปีนะครับถ้า มันถึงแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้นถ้ามันโตนะระยะที่เหมาะสม นี่อย่างเช่นต้นนี้เหมือนกันนี่ นี่อันนี้ก็ตัดไป ตัดไปหนึ่งแล้วแล้วก็มันก็จะมีทุกพวกตัวลูกตัวหน่อนี่มันแทง ออกมานะครับอืมนะครับ ฤดูแล้งนะครับเพื่อนๆก็ อ่าจะสามารถแบบประมาณว่าราคาค่อนข้างที่จะ ราคาดีเลยนะครับ อืมเราจะมาปลูก ปลูกเสริมลงไป แต่ไม่รู้ว่าจะพ้นแล้งหรือเปล่านะอืม นี่ ต้นนี้ก็ตัดออกไปแล้ว สองหน่อนะครับแล้วก็มี ตัวลูกที่มันแทงขึ้นมานะครับ ค่อนข้างที่จะ ตุยยากอยู่นะครับเพื่อนๆหวายนะ มันสามารถที่จะทนแรงได้ดีนะครับอืม
เกิดที่ทนเลย
อืม นะ
กล้วยเขา
ไหน
มัน
เออ
มันปลูกที่ต้นเกียบพ่อไหมครับ
อืม
ไม่แน่นอน
นะครับ ควายมันมาเข้า สวน อันนี้ก็ปลูกปีนี้ปลูกเมื่อต้นปีเห็นไหม ก็โตเร็วอยู่อืม
บ่ายสาม
เอามาแบบมันตุยลงไปก็ตุยค่อนข้างเยอะนะครับมันแรง นะครับ ช่วงแล้งมันแล้งเกินนะเราไม่ได้รดน้ำมันก็ตุยไปนะครับ ต้องปลูกเสริมไปนะครับ พ่อก็ปลูกเสริมไปเรื่อยๆ หวายน้ำขาวภูพานนะครับ ก็ ทางเราก็มีขายที่เป็นต้นกล้านะครับ แล้วก็ทั้งที่เป็นเขาเรียกว่า หวายปอกอ่อนหวายเหลานะครับ ก็ มีส่งทั่วประเทศนะครับ โดยเฉพาะหวายปอกอ่อนนะครับ รับออเดอร์ไม่จำกัดนะครับ มีส่งเกือบจะทุกวันเลยนะครับ ก็ราคาเดี๋ยวก็โทรสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินลงไปดู แถวข้างล่างนะครับ เพราะว่า ตรงนั้นจะเป็นหวายที่เป็นหน่อใหญ่ๆเลยนะครับ ข้างบนตรงนี้มัน แรงๆนิดนึงเนาะมันก็ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่แต่ดูพาลงไปดูข้างล่าง จะมีเป็นหวายหน่อใหญ่นะนี่จะหน่อใหญ่ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ก็ถามว่าดูแลยากไหมก็ ด้วยลักษณะของหวายนะครับ มันเป็นมีหนามเยอะนะมันก็ค่อนข้างที่จะดูแลยากนะครับ ต้องอาศัยความเรียกว่าความชำนาญเนาะ <laughs> ชำนาญเฉพาะทาง เพราะว่าผมก็ ทำไม่ค่อยเป็นเหมือนกันนะครับ เพราะว่าพ่อแกก็ดูแลอยู่นะครับ ความชำนาญเลยแหละ นี่ตรงนี้นะครับ ลงไปจนถึงนู่นเลยต้นไม้ใหญ่ๆริมๆฝั่งนู้นนะครับ นะครับห้าไร่นะ อืม สวยงามเลยนะครับ คาดว่าเนี่ยครับดูให้ดูตรงนี้ก่อน นี่ แถวนี้นะครับก็ตัดได้หมดแล้วเนี่ย ดูหน่อ นี่ครับ ตัดได้แล้วเนี่ย หน่อใหญ่เลยเนี่ย แถวๆนี้นะลงไปเนี่ย อืม ตัดได้หมดเลย อืม เยอะมากนะครับ ผมก็จะอยู่ประมาณนี้นะถ้าใครอยากได้เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ช่องให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ โอ้ย หน่อใหญ่แท้
ครับ
อืม
ลอกมาฮอดหนึ่งสองร้อย
พอตัดอีกแล้วเนี่ย รอบนี้เพิ่งจะตัดเสร็จไปอีกรอบหนึ่ง
พอสับนี่ขายเฉลี่ยเฉลี่ยขึ้นมา
อืม